โอ้อาจารย์อาจารย์อาจารย์ <laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมรับริงครับ สวัสดีวันที่สิบเก้าครับ วันนี้ก็มาเอาอินไป ลงนี่ก็ทำเป็นยางแล้วครับทำมายาง เล่ในรูปไม่รุ่งนะ โอ้ตัวจริงรุ่งนัดเลยนี่ ที่เล่เล่ในรูปเล่ว่าอีกเดียวไม่รุ่ง เออเออ ลง แบบไหนวะ ไม่เมื่อเลยตัวจริงนะ ตัวจริงรุ่งนิ้วเลยนู้รุ่งนัดนู้ ไม่แบบไหน ตอนนี้อาจารย์กำลังทำลายวัตถุโบราณอยู่ครับ ได้คนๆตามนี้แกนได้ครับ นานกันแต่เดี๋ยวแบ็คโก้ซันนี่ตัวเจน่าอยู่ครับแต่เดี๋ยว ของเราตรงนี้ครับเดี๋ยว นี่เอาตรงนี้ เราก็ไปต้มแบบบางๆครับ ต้องเอาตีปุ้งๆไป เราคนตาเต้าตรงนู้นไปไม่ได้ครับ ไม่รู้ต้มเปลือกก็ไปต้มแบบอ่ามันความหน้ามันไม่หมากัน คือก็มาย่างได้แล้วครับซึ่งก็เลยเอาไปทำเดินในก็ไม่ เหล็กตอนนาลงก็ ทำไปร่องเบิ้ลร่องร่องร่องทำเบิ้ลเลยมั้งแกทำไปก่อนลงอ่ะ นี่พอทำเสร็จนี่ต้องทำเดินรับไปก็แล้ว นี่ทำมาย่างดูคนครับ เบียร์ได้ไว้กำไรกินเอามาทำเดินปนี้นี่ เหนื่อยเรื่องงานเดิน เรื่องตั้ง อ่าตัว ที่ทำเดินทำไรก็ อาชีพเขาก็รักกับอาชีพเจ๊เจ๊มันรักนะอาชีพแต่ละอาชีพนะ ซึ่งก็เลย เสียตังค์แต่ได้ก็ไม่ว่า นี่ผมว่าผมว่านะแต่แกทำเดินไปนี่ผมว่ามันเอ้เบิ้ลนาเบิ้ลเม็ดมึงจ้า ทำเดิน ลงทุนมาก เราวันก่อนเนี่ยผมวิ่งก็เวอ ครับแต่ว่าแต่แกเอามาจากที่อื่นกันนั้นประมาณตรงตามเบิ้ลแล้ว ผมว่าตามเบิ้ลตามเบิ้ลเตะเบิ้ลเม็ดมึงนะวะ ตำตั้ง นี่ทำมายังไม่ใหญ่นุกกันนะครับดูวน ไม่หายเลยดูวนทำมายัง หัวข้าวในโจ้ยในบ้านก็เราอียาเลย ถ้าเป็นใน ถ้าเป็นในเดินดำไอ้เดินกองกฤษตาในหลังเดิน ตาในหลังเดินได้ก็เพราะว่าเกตได้ไม่มาก็เรียกแต่มัน หรือเอาตาเกตได้ไม่เกินยี่ห้าตันเดินไม่ปังเมนครับแต่ว่าในต้องตาในหลังเดินได้ก็ แต่พอมา มาแต่มันแต่ว่าเดินเดี๋ยว ไอ้เดินลงรังนะพอตั้งก็อยู่ก็เนี่ยเนี่ยต้องทำไม่ได้ก็ ปลาตามเรเวอร์นั้น จ่ายเงินได้ได้มากับ มามากับมาตามเดินตัวนี้ เดี๋ยวแกว่าดีว่าเขารับผิดชอบกับตะมัน รับผิดชอบมากด้วยตะมัน บางคนตุ้มนะ แต่ปลากินตะไม้ตะไม้บ่อเด็ดไม้ไม่ใช่ตะไม้ครับ ตุ่มแปลง แต่ว่ากล้องในวันนี้ผมมาวิ่งง่ายอยู่ประจำเลย ต่างๆแกรับผิดชอบให้เขาดีเลยที่กล้อง อัตราใจนี่ ผมวิ่งง่ายแกอยู่ประจำ ต่างๆมันไม่มีปัญหาครับทีนี้ ไปเจอมาอย่างไหนต่างๆล่ะนั่นก็ คือแกจะทำไม่ให้ก็ลบ ไปเดี๋ยวรถแกมาเล่นกันร่องกัน เพราะผมกันเดี๋ยวหน้าไม่ตันมันเจ้เพราะแกแกบีไอรถจังไหวไปลงเพลงเงินเรา เก็บนี้ยาวระกิดนะครับยาวระกิดเก็บนี้ เราเริ่มใต้มายักบ่อเลยกันเดี๋ยว อ๋อไอ้หนุ่มแมคโครมารออยู่แล้ว เดี๋ยวต้องพาหนุ่มแมคโครไปด้วย ให้มันอ่าจากนี้เลยเหรอ โอ้ลึกนู่นนะหนุ่มแมคโครนะ ลึกลึกนู่นนะ ไอ้หนุ่มแมคโคร
อ๋ออ๋อนัดอยู่ข้างในเหรอ
ให้
นัด อ๋อไลน์มาจากข้างในเลย ไม่ เดินเดินตัวไปเอาเอามาจากไหนเลย
ไปเริ่มแต่ไหนครับ ไม่รู้ว่าเละขนาดไหน คือแต่เราเริ่มมาจากไหนนะ เราไว้ ทำมาทีเดียวจบเลยเลยนะ แบกโก้กันแต่งทีเดียวจบมาเลย แต่ถ้าเราเริ่มจากข้างนอก พอรีบรอเล่นไล่ๆเดียวที่เราต้มมานี่มันจะไปเอาข้างเรา ซึ่งแบกโก้ ต้องลบมาแต่งไว้เราแต่กับแต่งร่องรอบ โอ้ จ้ำรถไฟเดี๋ยวนี้เนาะบริษัทนี้ โอ้ย แบกโก้จ้ำ ทิปโลจ้ำ คือว่าเราพยายาม เรียกไปก็เราคิดกัน แต่ยังไงแบกโก้มาแต่งหลายรอบเลย โอ้โหแม่เหมือนเล็กวันเด็กมาเลยนะ โอ้ไปไปนู่นเร็วนู่นนู่น ไปออกกลางเร็วนู่น คือเราก็พยายาม บอก ในในในสิ่งที่ดีว่าครับ เราเราทำอยู่ประจำของมันนี้ แต่เราเริ่มมาแต่ข้างนอกกัน มันไปโกมันต้องแต่งตรงวันเลยซึ่งมันจะเละเหลาเละไปเรื่อยๆ วัฏบาปนี้ต้มต่างน้ำบันนี้เละเหม็นครับ นอกจากว่าเราตั้มมาข้างในแก้นก้าวไปข้างใน พอจะแก้นก้าวไป เหลือมจากข้างในได้เราทางนี้ก็วิ่งมาย้างอยู่ ผมว่าน่าจะไม่เปลือ แต่เป็นบางทีนะครับแต่ว่าเริ่มจากข้างในได้ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ตกเองแต่เมื่อไปครับ เป็นบางเองนะครับแต่เราต้องเรียกเองว่ารถก้าได้ไม่ได้ ครับ รถวิ่งใกล้กันตอนนี้ไม่รู้กี่รถต้มจนโป้นู่นไง
เออ เฮ้ยกันมันมาตรงนี้ไหมรู้ว่ามาแล้วมาตามแล้วว่ามาเดี๋ยว
ครับ ครับ นัวกำลังมา มันนุกก็เอาคนนี้นั้นมาตั้งไว้นุ เฮ้ย อ่ะไม่รู้ก็เดี๋ยวมาตั้งไว้กัน เพราะว่าอินมันนี่มาเปลือไม่ไม่เอามาตั้ง แกไม่รู้ก็ยังไงเรียบร้อยยับนี่นะวะ แต่ว่าก็เรียบร้อยยับก็เยี่ยมเนี่ย ยับได้ครับแต่ยังระเบิด เนี่ย <laughs> แต่ไม่เปลือแกไปกลิ้งง่ายเลย โอเคขอบคุณหมากับผม แกดูแลต้นปาล์มนี้อยู่เลย นะอ่านะบ้าวนี้ โอ้ลึกๆไปครับ ลึกๆไปเลย โอ้โห ลึกๆไปเลยครับ คลิปนี้ยาวละกิดพี่น้องเอ้ย โอ้โห ว่าป้ายับมิดรอไป ลงถึงลอกถึงรอไปเลย <coughs> นี่ก็น่าเลยอ่ะ แกวิ่งมาย่างแกไม่แกได้มากนะนะ อย่างกระบาบนี้เลยครับนาพุ่น เดี๋ยวรอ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 ตามนี้ก่อน ไม่รู้ว่าเขาเริ่มจาก นี่ไปเลยว่าไปเริ่มจากนู่นเลยแต่เดี๋ยวเราต้องรอตามนี้ก่อนครับ ไอเรื่องลุยไม่แก่ปัญหาครับเพราะเราต้องกันชนออกได้แล้ว พร้อมลุยเต็มเต ถ้าลุยได้ ต่างนี้ก็ตื้อว่าแก้งอยู่นะครับเพราะว่าขนาดเราได้ยินมาปันนี้แล้ว ผมว่าน้ำหนักรวมตามตามทิปตามทิปว่านี่ อย่างมาได้ขนาดเล็กแบบนี้นะ ไปลางแก้งอยู่ ต่างคงจะไม่มีปัญหาครับ ผมผมรู้แล้วแกเอาอินคนต้าวันมาตั้งกันเดี๋ยว อันแล้วก็เดี๋ยวแกโยนลงไปหลาในลุ่มไม่ได้นะ อันตรงคนนะ แกโยนลงไปหลาในลุ่มมันผมรู้แล้วแกเอาอินคนต้ามาตั้ง แกกลับไปอันที่รอยยับแล้วอ่ะ ไอ้อะไรก้าเลย ผมเหยียบไม่ได้แต่เดินเตยยังไงผมกัน โอ้ละเบิ้ลครับ อัดปีเทศก้าวไปเลยที่กันใน เล่นแกปีเทศว่าตอนนี้นะ เพื่อแกนึ่ง เอาไม่รอด โอ้โหทำหน้าอะไรเลยตรงนี้ <laughs> เล่นต้มเป้เลยนะ แต่จริงตอนเราใต้มากวาดกิเลสนี่เอาก้างโกนครับ ตอนเราใต้มากวาดกิเลสนี่เอาก้างโกนนี่จริงงั้น โอ้ลึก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 นุยลึก โอ้ มันลึกงูน่าเวอ ไอ้ยาลังกาไอ้ยาลังกา ไอ้ยาไอ้ยาลึกลึกเวอลึกเวอเออเก่งอยู่แล้วเออ <laughs> เว้ย ตายเลยตรงนี้ ตายยังเกลียดเลย แค่นู้โอ้ นี่รอยรถไต้รอยริบโลลากันโอ้ยยา เสียดายผมไม่ได้มาใต้คลิปกับ โลอาโรที่นั่น ยาเลยเลย รอยรุ่นใต้รอยลากกัน ตึงนี้มีมีตั้งเดียวครับเตะตามตั้งไอ้รถมันเดิม เอาแมคโครกันอย่างบุงเกียน มากูดดินตามกลางๆนั่นเลย กูดออกแล้วกูดเดี๋ยวกูด กูดกลางๆเจ้ามาอยู่กลางในนะกูดกว้างกูดกว้างไอ้เป็นหลังเตา กูดต่ำเพื่อได้เป็นหลังเตาต่ำเดินเนี่ยเป็นหลังเตานะแล้วก็ ตุ่มไปดักบักอยากขึ้นไปยับเบิ้น ตุ่มไปหน้าแรงพอมันแรงนะมันจะแกล้งปักเลยนี่ดินแบบนี้ มันจะแกล้งปักเลย เอาไปกู้อันกูดดินดำลงกลางๆนี่เลยไหมเนี่ยกลางๆวันนี้เอาเอากันอย่างปุงเกียน แหวกจากกลางๆลบมาต้มมันในกู้นี้เนี่ยแต่ก็ทำเพื่อได้ยกให้เป็นอ่า ไออกไออกไอไอ อกเตากันไอ ลังเตาลังเตา ยกให้เป็นลังเตาให้ได้ แล้วก็ตีลังอ่าแล้วก็ตุ่มไป จักปักอย่ารถบึ้งไปแน่นเบิ้นก่อน เดี๋ยวพอตีลัง แกล้งเปียเลยนี่ จึงกลางๆกู้อันเปิดดองน้ำไว้น้อยๆ อันนี้แต่ว่าไม่ต้องมีนะนะเนี่ยอ่าเนี่ยนี่ก็นี่นี่ไอ้ปนปนนี้อยู่กันนี่ดินเนี่ย ปนนี้อยู่กัน แต่ว่าไอ้ตามแบบ ไม่ต้องต้มมันนะคือเอาดินกลางๆนี่ลบลบก้าวมา แต่ยัดกายใจใจมาแล้วดู สารนี่ สารนี่จมแตกเลยเด้อ เสียงนี้น่าจะยาวแหละ ไม่รู้น่าได้ตัดเป็นคลิปร่องแต่เดี๋ยว ร่านี้ยับยาว เพราะอันนี้ร่ายังอีกยาวไกล
ก็ได้นะวะ แต่ก็หลับฟัง
แกดูแลจากกองทุนปั๊มนี้
ได้เลย น่าจะมีแรงเหรอเนี่ย อันนี้ยังป่ารถก็ไว้เลย
ฮะ
อันนี้ยังพวกนี้นี่
เออมานี่ก่อยก็ไม่โก้แกวกกลางๆนี่
วัดน้ำมาตรงนี้
กว่าก้าวรอบนี้แหละกันตามมาเป็นหลังเตา ตำเรือได้เป็นหลังเตาเปิดโรงไว้น้อยๆกลาง เดี๋ยวก็ตุ้มไปรักบักเลยก็พอจงแรงเลยก็แกล้งปั๊บเลยเรื่องนี้ เดี๋ยวผมผมเคย เคยมีประสบการณ์มาแล้วทางด้านนี้ ซึ่งไม่มากก็ไม่น้อย
โน่นบ้านอันนี้เล็ก ได้ละ
พกเดี๋ยวไม่พอ
เออเดี๋ยว
ผมมาพกเดี๋ยวไม่พอครับแต่นี้
นี่กวาดกวาดกวาดให้บอกเด็กอยู่นี่นี่
อ่า
เด็กอยู่นี่นี่ครับพ่อ
ไม่เปื้อเดี๋ยวก่อนไปกูกวัด
เออถ้าถูกวัดไม่รับนั้นอ่าแยกหัวเอง
มัน ใจต้องคิดมันผมเลย แกคิดมันผมเลย ผมก็เคยทำมายัง
เอารถอยู่นะวันนั้น
น่าจะอยู่เอารถ
คือเอารถ แรกอันเดียวผู้ว่าเดียวคิดด้วยเลย อันว่าคิดหมากว่าผู้ว่า ก็นี่มาเต้เต้มาเผื่อเขาเก็บรถไปแล้วคือไอ้บอกว่าไปที่ตั้งตู้ก่อนเลยบาลานนะ
อืม ใจใจ
กูไม่แรงเร็ว
ไม่มันต้องเอาเล่นออกกันนี่ พอเดี๋ยวไอ้อินมันกว้างกว้างไหนเล่น ได้ไหม ได้เลยเลย โอเคคลิปนี้ยาวเลยครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนจมต่อคลิปหน้าครับว่า มาราธอนกันนั้นได้เลยทางนี้ รถวิ่งเต้กันครับ โอเคคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ